นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยนั่งตรงเนี้ยเมื่อคืนก็ไลฟ์ตรงนี้แหละ นั่งอยู่ตรงนี้ได้นานไง ก็เลยยาวเลยพอนั่งแล้วมันก็ขี้เกียจ นั่งแล้วมันก็ขี้เกียจขี้เกียจลุกขี้เกียจขยับขี้เกียจขี้เกียจขยื่น นั่งแล้วก็เคลิ้ม อืม เมื่อคืนดูไลฟ์อาจารย์เบียร์คุณแพรรี่มีมุมมองที่ดีมากดิฉันแทบไม่ได้พูดเลยดิฉันอยากฟังดิฉันอยากให้เขาคุยกันสองคน ดิฉันก็ฟังและดิฉันก็เสริมบ้างเสริมในส่วนที่จะทำให้เขาเข้าใจกันเข้าใจกันระหว่างกันน่ะ อืม อ่ะมีการขู่ยิงใครกัน จริงเหรอคะ เหรอคะเมื่อเช้าทนายเดชาโคชมคุณแพรรี่ว่าเป็นอินฟูรู้จักวางตัวดีมากยังไงคะวางตัวยังไง อาจารย์เขาอาจารย์เดชาแกพูดเรื่องอะไร
ซุมวิศว
ใครอยากฟังไปฟังนะเขาไลฟ์อยู่ อ๋อพูดถึงเชฟกระทะห้างอ๋อโอเค พูดถึงเชฟกระทะห้าง แกไลฟ์วันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะด็อกเตอร์เออชมแกบ้าง ชมแกบ้างอย่าไปจับผิดกันจับผิดกันมันก็ จับผิดกันมันก็จะอันนี้ชมแกบ้าง ส่วนไหนที่เป็นข้อดีก็ลองเปิดใจชมกันบ้างอะไรกันบ้าง ค่ะมันจะได้ดีขึ้น นะคะ ลองลองลองแบบเปิดใจชมกันบ้างสิมันจะได้ดูดูแบบมีกัลยาณมิตรกัลยาณใจมากขึ้น อันไหนที่เปิดใจชมกันได้อะลองเปิดใจชมกันบ้างสิ นะเออเออมันจะได้แบบมีความรู้สึกแบบ เมตตากรุณากันเกิดขึ้นบ้างอืมมุมไหนแกน่ารักก็ลองชมเออมุมนี้เขาก็น่ารักนะเออคุมมุมนี้เขาก็พูดดีนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหมพี่บุ๋มเนาะเออเออมัน เออ ลองหามุมดีๆของกันและกันชมกันบ้างอะนะลองลองนึกสิว่ามันมีไหม เออ หาให้มันเจอสิ มันต้องมีทุกคนมันมีมุมที่น่ารัก ทุกคนมันมีมุมที่น่ารัก ไปเติมน้ำไหมมันหมดแล้วค่ะมันไปเติมไม่ได้ กาแฟกินเยอะเกินไปก็ไม่ดี คาเฟอีนมากไป เดี๋ยวนอนไม่หลับอีกคืนนี้ โอ้ยดิฉันอยู่จุดนี้นะดิฉันเจอผู้คนมาเยอะมาก อันหนึ่งที่มันทำให้เราแบบ เอ่อ ได้มองเห็นก็คือเราจำเป็นต้องเรียนรู้จริตของคน คนแต่ละคนน่ะมีจริตแตกต่างกันบางคนเห็นเขาพูดแบบนู้นแบบนี้มันไม่ใช่อะไรนะมันเป็นไปตามจริตเขา บางคนน่ะเราเราลองเปิดใจฟังเขานิดนึง เห็นด้วยกับเขาบ้างในบางอย่างเนี่ย เขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้ว นะต่อให้ต่อให้ต่อให้ข้างนอกมันจะเป็นเรื่องของวิชาการของอะไรอะ มนุษย์อะยังไงมนุษย์ปุถุชนน่ะมันมีเรื่องของความอคติสี่ มันยังเลือกที่รักมักที่ชังมันเป็นเรื่องปกติของปุถุชน นะฉะนั้นก็เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสถ้าทุกเรื่องไม่รู้นะดิฉันแบบ ผ่านดราม่าผ่านอะไรมาเยอะนะมันก็ทำให้เราคิดเออบางทีเราก็ไม่ต้องไปมุ่งอยากจะไปชนะมันอะไรนะอะไรนักหนาหรอกมันเรื่องปล่อยปล่อยปล่อยไปเถอะเออกูให้มึงชนะก็ได้เออกูแพ้ กูแพ้เรื่องนี้กูแพ้เออกูเกลียดเถียงมึงนะแต่อยากต่อความยาวสาวเยอะโอเค จบ จริงนะบางครั้งอ่ะบางดราม่าเราผ่านมาแล้วเรารู้ไง อืม แล้วก็ทุกวันเนี้ยเราจะมันไม่ได้มีเหตุผลนะที่จะต้องเราจะต้องมาเครียดเป็นจริงเป็นจังเป็นฟืนเป็นไฟกับโซเชียลซึ่งมันไม่ใช่โลกของชีวิตจริงอ่ะ นี่มันคือโลกเสมือนจริงนะเนี่ยโซเชียลมันคือโลกเสมือนจริง สิ่งที่สำคัญกว่าโลกเสมือนจริงก็คือโลกของความเป็นจริง
Warte.
นะชีวิตเราจะเอาแต่มานั่งเถียงนั่งทะเลาะกับใครในโซเชียลเหรอมันมัน มันมันเปลืองเปล่านะที่ฉันรู้สึก
Oké.
มันเปลืองเปล่านะ ชีวิตจริงเราจะต้องทำมาหากินเราจะต้องนู่นต้องนี่อีกเยอะแยะมากมาย มีเรื่องที่เราต้องทำอีกเยอะ แยะมากมาย
Ja, dat wel lang.
อย่าเอาอย่าทุ่มเทพลังงานทั้งหมดมาไออยู่กับไอ้โลก เสมือนจริงที่มันแบบมีแต่
Nee, het lijkt het op plezier.
มีแต่การทะเลาะ กันอะไรกันอย่างนี้เลยมัน
Not as cold.
ไม่มีประโยชน์
Ja, oké, oké.
ปลูกต้นไม้ดีกว่า ดิฉันก็เลยเมื่อวานนี้ฉันบอกปลูกต้นไม้สบายใจกว่า ปลูกต้นไม้สบายใจกว่า อืมได้กินลูกมันด้วย ปลูก ปลูกความโกรธปลูกความเกลียด ปลูกความโกรธปลูกความเกลียดปลูกความอาฆาตไม่ได้อะไรเลย ปลูก ต้นไม้ดีกว่า
No, you want to see the manifestation against Trump.
นะได้ กินได้เห็นดอกเห็นใบเห็นผลมันด้วย
One mountain,
อืม
a lot, a thousand and thousand, hundred thousand people.
นะคะอืม อืม ใช่ปะ ใช่ ไม่ใช่ดิฉันบอกว่าในมุมหนึ่งนะยิ่งมีโซเชียลมันมันเหมือนเราขัดแย้งกันง่าย กันง่าย กันง่ายขึ้นนะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง พัสดุสามชิ้น เสื้อไว้สามตัว สั่งเสื้อไว้สามตัวค่ะเสื้อมาส่งแล้ว สั่งเสื้อไว้ เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่รู้ค่ะคุณต้องไปถามเขาเองอย่ามาถามดิฉันดิฉันไม่รู้ดิฉันก็ไม่ใช่เขาเขาก็ไม่ได้ใช่ดิฉันดิฉันตอบแทนให้ไม่ได้ค่ะคุณพี่ต้องไปถามเขาเองค่ะว่า เป็นอะไรมากไหมคะไปถามเขาเลยเวลาเขาไลฟ์เขาอะไรก็ไปถามเขาสิ เออเขาก็มีช่องมีอะไรของเขาอยู่อยากรู้เรื่องใครไปถามเขาเลยค่ะเขามีช่องอยู่ เป็นอะไรมากไหมคะก็ไปพิมพ์สิเขาจะได้ตอบให้จะได้หายข้องใจ เออ อืม เออ เอาถ้ากลัวเขาด่าก็ไม่ต้องไปถามถ้ากลัวเขาด่าก็ไม่ต้องไปอยากรู้ ถ้ากลัวเขาด่าก็ไม่ต้องไปอยากรู้สิ เออกลัวเขาด่าก็ไม่ต้องไปอยากรู้ กลัวเขาด่าจะไม่อยากไม่อยากรู้เขาทำไม อืม คนรวยต้องมีความสุขเสมอไปไหมคะความรวยกับความสุขเป็นคนละเรื่องกันค่ะแต่คนรวยก็มีโอกาสที่จะ ที่จะเข้าถึงความความสุขโดยเฉพาะความสุขที่มันเป็นความสุขสบายภายนอกได้มากกว่าคนที่ไม่รวย เพราะเขามีเครื่องมือ เพราะเขามีเครื่องมือมี อะไรอ่ะนั่นแหละก็คือตัวเครื่องมือนั่นแหละเงินมันก็คือตัวเครื่องมือที่มันจะทำให้เขาจัดการปัญหาได้ดีกว่าคนที่ไม่มีเครื่องมือ ฉะนั้นถ้าบอกว่าคนรวยมีโอกาสที่จะ เข้าถึงความสุขเป็นที่เป็นความสุขสบายนะไม่ใช่เป็นความสงบสุขนะ ต้องแยกนะความสุขมีแบบสองอย่างความสุขภายนอกที่มันเป็นความสุขสบายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าความสุขสบายภายนอกคนมีเงินก็แน่นอนมีโอกาสที่จะเข้าถึงความสุขสบายที่มันอยู่ภายนอกได้มากกว่าคนที่ไม่ไม่มีเงิน หรือคนที่ไม่รวย ใช่ไหมคะซื้อบ้านก็ซื้อบ้านได้หลังใหญ่กว่าซื้อรถก็ซื้อรถได้ดีกว่าอันนี้กินอาหารก็กินอาหารได้อร่อยได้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 ดีกว่า มากกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ความสุขสบายกับความสงบสุขเป็นคนละเรื่องกัน คนรวยอาจจะไม่มีความสงบสุขก็ได้คือมีความสุขสบายแต่อาจจะไม่มีความสงบสุขก็ได้ความสงบสุขอะไรก็คือความความอิ่มเอมภายในใจอะ ที่มันไม่ได้อาจไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปขึ้นอยู่กับ จำนวนของเงินหรือของอะไรอะที่มันเป็นทรัพย์สินภายนอกเยอะแยะขนาดนั้น
Uh, Where we go,
เข้าใจไหมคะ
where we go, you say tired.
ไอ้ความสงบสุขเนี่ยคนที่ไม่มีเงิน
Yeah.
คนที่ไม่รวยก็เข้าถึง
Where we go, walk later.
ได้
Ah,
มีมีโอกาส เข้าถึงได้
ah, sì.
เข้าใจไหมเข้าใจที่ดิฉัน พูดไหม
Ah, bello però come barbecue.
เข้าใจไหม อืม เพราะนั้นมันต้องแยกก่อนถ้าพูดเรื่องความสุขต้องแยกก่อนสุขมันสุขมันมีสองอย่างอะสุขข้างนอกสุขข้างในอะ
Ok.
สุขข้างนอกสุขข้างในมัน มีสองอย่าง
Ma questi sono arrivati sui Valentine's.
สุขสบายกับสงบสุข ต่างกัน ต่างกันค่ะ ต่างกัน
The family
Why you see anything?
สุขที่ไม่มีหนี้สิน สุขที่ไม่มีหนี้สินในเวลานี้ดีแล้วค่ะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้สภาพเศรษฐกิจแบบ
But you not know, eh,
นี้การไม่มีหนี้สินคือดีที่สุดแล้ว
no, no, no.
อืม คือดีที่สุดแล้ว เนี่ยแล้วยิ่งสหรัฐขึ้นขึ้นอะไรอะภาษี โหการส่งออกการอะไรจะลำบากมาก ซ้ำเติมไปอีก ซ้ำเติมไปอีก นะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในยุคแบบนี้ประมาทเลินเล่อไม่ได้เลย ประมาทเลินเล่อไม่ได้นะคะ อะไรโป้ย
ของมาส่งสองพัน
ฮะ
มีของมาส่งสองพัน
เสื้อแน่เลยสองพันพอดีเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
Io sono in Italia per rispondere tale quale.
ใช่
โบยโบยโบย อะไรสองพันพอดีเลยวะ ฮะ เออเอาเอาเอาเออเอา
กล่องเลย
ระวังมันกัดขานะ อะไรวะสองพันสั่งอะไรวะ สั่งอะไรไปวะสองพัน จำไม่ได้ อยากฟังเรื่องพุทธวจนะคร่าวๆไหนมาดู เอากรรไกรข้างหลังมาด้วย ห่วงมากไอ้ปุ้ยเนี่ยมันไม่ได้เลย เอากรรไกรข้างหลัง โป้ยโป้ยไม่ต้องห่าวครับ ยายห่าวทำไมทำเหมือนไม่รู้จักกันนะ ชาไทยขายยังไหมอ้วนมะ
ตอนนี้ สามโมงแล้ววันก็ขายสามโมงเราไปเลย
แต่ไม่เอาร้านที่ซื้อเมื่อวานนะอีกร้านหนึ่ง
จ้ารู้แล้วจ้า
เดี๋ยวให้ตังหลานไปซื้อชาชาไทยมากินดีกว่า
เดินมารู้กันกระเป๋าซื้อก็
มึงอย่ามาเรื่องเยอะเรื่องมากเลย
ขายไกลรถเนี่ย
มันอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงข้างในเนี่ยมันมีอันใหม่อยู่ว่ะ ตรงข้างซิงค์อ่ะเออ
เอาอันเก่าไปก่อนแล้วกัน
อันนี้ไปอันเนี้ยมีแค่นี้แหละ
ชาไทยแก้วเดียวอ่ะ
แค่เดียว
แก้วเดียวท่าน สี่ร้อย
ถ้าเหลือเกินก็ซื้อแมลงทอดมากิน
รถด่วนเหมือนเดิมไหมแต่ว่า
เออ ทุกคนแกะพัสดุก่อนนะคะ สองพันพอดีเลยเหรออะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้วะ โอ้ยโป้ยโป้ย
ใส่อะไรไหมชาไทย
อ๋ออันนี้สีดำอันนี้สั่งมาเพิ่มถูกแล้วอันนี้สีดำ
ชาไทยใส่อะไรไหม
ใส่ใส่ เฉาก๊วย
ย่อยใหญ่สุดเนาะ
ใช่แบบปั่นน่ะถ้าร้านนั้นน่ะมี
แล้วก็รถด่วนร้อยหนึ่ง
อืม
เต้าหู้ไหม
ฮะ
เต้าหู้
เออถ้ามีเต้าหู้เอาเต้าหู้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแมลงทอด
โอเคได้ได้
อีร้านนี้ก็ขยันแถมสติกเกอร์มาให้จ้ะ วันนั้นสั่งสีอันนั้นไปทุกคนสั่งสีเดี๋ยวให้ดู วันนั้นสั่งสี เอ่อสั่งสีอะไรนะ สั่งสั่งเป็นสีแบบผ้าฟอกสั่งผ้าฟอกไป ก็วันนี้ก็ใส่แล้วสวยวันนั้นก็เลยคอมันคอมันดีด้วย คอมันดี ก็เลยสั่งสีดำมาอีกตัวหนึ่ง ก็เลยสั่งสีดำมาอีกตัวหนึ่ง ทศกัณฐ์ ใน TikTok นี่แหละค่ะไปหา ไปหาไม่ใช่มันสั่งมาสามตัว อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบ บ้าเสื้ออะไรตัวละสองพันไม่ใช่เสื้อช็อป สกรีนดีผ้าดีเนื้อผ้าดี สั่งมาแล้วถูกใจก็เลยสั่งเพิ่ม แล้วก็สั่งอะไรวะเดี๋ยวดู อีร้านเนี้ยได้เงินดิฉันไปหลายบาทแล้วเนี่ย แต่เสื้อมันดีไงก็เลยสั่ง ถ้าเสื้อไม่ดีก็ไม่สั่ง เสื้อดีก็ได้เงินดิฉันน่ะถ้าเสื้อไม่ดีก็อด อันนี้ตัวนี้แพงตัวนี้แพง ตัวนี้แพงค่ะ ตัวนี้เป็นลายนี้ อัศวิน